สิบ่แพงกว่าโรงสีจั่งใด ข้าวนี่
สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ้าวันนี้มาแอบดูลุงมนจ้า แอบแบบให้เห็นเห็น <laughs> แอบเห็นเห็นนะจ๊ะลุงมนมีอุปกรณ์ก็คือ พัดลมแล้วก็ข้าวเปลือกแล้วก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ยจ้ะแกทำอะไรรู้ไหมลองทายดูเด้อ ดูเด้อจ้า วันนี้ไม่มีลมก็เลยต้องใช้พัดลมช่วยเนาะทุกปีนี่มีลมจ้ะใช้ลมธรรมชาติ นะจ๊ะที่นี่ก็เลย จำเป็นที่จะต้องใช้พัดลมสองตัวได้จ้ะเพื่อให้มันปิวว่อนไปทางนั้นเนาะ ดูเม็ดยากับแกบ แกบนี่ก็คือเป็นเม็ดเข่าที่มันรีบนะจ๊ะเข่ารีบมันก็จะปิ้วไปนั่นเนาะ อันนี้คือลุงมนกำลังทำการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะจ๊ะเพื่อที่จะเตรียมการไว้หว่านข้าวนะจ๊ะแล้วก็มีลูกค้าเนี่ย มาสั่งพันธุ์ข้าวของลุงมนไปหว่านเลยจ้ะ เพราะว่าเขามั่นใจในฝีมือของลุงมนในการ คัดเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะเพราะว่าก่อนที่ลุงมนจะทำการ หว่านข้าวปลูกเนี่ยลุงมนจะทำการร่อนเม็ดยาร่อนอะไรออกอย่างดีนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะวิธีการของเขา น่าใช่เครื่องร่อนจ้ะเครื่องร่อนนี่เป็นเครื่องเครื่องร่อนมือนะจ๊ะมันจะมีรูตะแกรงเล็กๆแล้วก็เม็ดยามันก็จะลงไป ตกลงมา ดำๆแบบนั้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะอันนี้คือข้าวเปลือกที่ยังไม่ทันได้ร่อนมันก็จะมีเม็ดยามีเม็ด มีฟางอะเนาะแล้วก็มีเศษหินเศษโคลนเนี่ยจ้ะ ที่นี่อันนี้พอลุงมนร่อนเสร็จแล้ว เนี่ย แกก็จะทำการร่อนแบบนี้เองนะจ๊ะเนี่ย ร่อนไปจนกระทั่งว่า มันนั่นเหลือน้อยที่สุดแล้วเนาะ ก็มาใส่ในถุงนะจ๊ะเนี่ย เป็นข้าวเปลือก อันนี้เป็นข้าวเจ้าใช่ไหมหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามะลิ
เป็นข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะจ๊ะเม็ดเปลือกมันจะสีเหลืองๆนวลๆ ถ้าเกิดเป็นเม็ดข้าวเหนียวนี่จะออกสี ส้มๆแดงๆจักหน่อยเนาะนี่คือการ ร่อนข้าวคัดเมล็ดพันธุ์ของลุงมนนั่นเองจ้ะ ลุงมนมีเครื่องร่อนส่วนตัวนะจ๊ะ อันนี้ก็ร้านเราก็มีขายด้วยจ้ะเด้อ ลงไปขายอยู่ ปีที่แล้วลุงมนก็ร่อนแบบนี้จ้ะคือร่อนทุกปีแต่ปีที่แล้วมันมีลม ลมมันแรง ลุงมนก็จอดรถ ร่อนเข่าเลยจ้ะมีคลิปวิดีโออยู่ แต่ว่าได้ถ่ายลงอยู่เนาะ เนี่ยเม็ดยามันก็จะลงแบบนี้ ก็ทำแบบเนี้ยแกก็ทำของแกไปแบบเนี้ยจ้ะจริงๆแล้วสมัยนี้โรงสีเขาก็มีรับจ้างเป่าเป่าใช่ไหมเธอ มีรับจ้างเป่านะจ๊ะเป่าแบบ เป่าเศษฝุ่นเศษเม็ดยา แล้วก็แบบ เศษฟางเศษอะไรนะจ๊ะเพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์เขาเนี่ยเอาไว้เป็นข้าวคัดเนาะไว้ทำข้าวปลูกแต่ว่าโรงสีเขาจะรับทำเป็นบางช่วง ถ้าถ้าเราซุบจังหวะเขาทาเขาตั้งเครื่องไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป่าให้เราเนาะจ้ะเพราะว่าโรงสีเขาก็ค่อนข้างที่จะปรับเครื่องแล้วก็ตั้งเครื่องนะยาก ถ้าเกิดว่าคนที่ไปทำเนี่ยไม่โนไม่มาก เขาก็จะไม่รับทำให้เนาะจ้ะเนาะต้องรวมกันไปหลายๆคนคือต้องการระยะเวลาเราก็ถามเขาไว้เนาะ พอดี อันนี้เราก็ไม่ได้ทำนาเยอะแยะนะจ๊ะเราทำแค่นิดเดียวพอจะได้กินก็ ลุงมนก็เลยทำการร่อนข้าวเปลือกเองเลยนะจ๊ะ เป็นภูมิปัญญาของลุงมนจ้ะ ที่แก <laughs> ที่แกทำแกก็จะคิดค้นสูตรของแก แบบนี้ ถ้าบางคนหว่านเลยก็ได้ แต่ว่าเม็ดยาในนาเขานี่ ก็จะหล่นอีกหลายเลยนะจ๊ะ ลุงมนก็จะเป็นคนที่พิถีพิถันจักหน่อยในเรื่องของการทำ ขนาดตอนทำนาปีแรกๆแรกๆเลยที่ว่า เริ่มทำอินทรีย์เนาะเธอ ลุงมนไม่ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะแต่ลุงมนจะเอา ทำปุ๋ยกับกองนะจ๊ะไปซื้อขี้ควายขี้วัว ขึ้นรถไปซื้อกับลุงมนเนาะมีคลิปวิดีโออยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ มาทำปุ๋ยกับแบบไม่กลับกอง ปลั๊กเหรอถูกปลั๊ก ถูกปลั๊กพัดลมเขา ที่นี่ มันกระซบจังหวะแรงอยู่ปีนึงเนาะ ลุงมนเอาบัวรดน้ำ ตักน้ำอ่ะจ้ะเดินรดต้นเขาในนา <laughs> สุดยอดเลยล่ะ <laughs> แต่ช่วงนั้นก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้มั้งเนาะ หรือได้ถ่ายก็ไม่รู้ล่ะจำไม่ได้ เพราะช่วงนั้นก็แบบ ยังไม่ค่อยทำคลิปอะไรมากมาย ก็มาถ่ายดูวิธีการของบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะนี่คือ ภูมิปัญญาของลุงมนจ้ะในการร่อนข้าวเปลือกนะจ๊ะเพื่อคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะเตรียมทำนาในฤดูกาลที่จะถึงนี้จ้า คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านมากจ้าสวัสดีจ้า